อย่างดนตรี พี่น้องรู้จักดนตรีไหมเคยฟังไหม ดนตรีเนี่ยคือการดีดสีตีเป่านะพี่น้องมันเป็นเส้นทางของบรรดานัสรอของเยฮูดีไม่เคยปรากฏอยู่ในเส้นทางของมุสลิมเลย ไม่เคยมีมาก่อนเลย แต่การที่มุสลิมเราไปยึดเอาแนวทางดีดสีตีเป่ามาเป็นแนวทางอะไรครับ เหมือนจะเป็นการด่าว่าอิสลามเพราะว่าอะไรเป็นบทเพลงอิสลาม ถามจริงเหรอไม่กลัวอัลลอฮ์จริงๆเหรอ มันต่างกันอย่างชัดเจนกุรอานของอัลลอฮ์กับบทเพลงเนี่ย พูดถึงนบีมุฮัมมัดพูดถึงอัลลอฮ์พูดถึงรอซูล แต่พูดเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุก ในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าสบายหู แต่ถ้าว่าเราอ่านกุรอานแล้วมันตะดับบุรพิจารณาในส่วนถ้อยคำกุรอานเนี่ยมันจะเพิ่มพูนอีหม่านในเราแต่ถ้าหากว่าเราฟังเพลงต่อให้พูดถึงอัลลอฮ์ต่อให้พูดถึงนบีจะไม่มีทางเพิ่มพูนอีหม่านแต่อย่างใด และเส้นทางของชัยฏอนไม่มีสิทธิ์ หรือว่าไม่มีความสามารถที่จะมาทำให้เรานั้นมีอีหม่านได้แน่นอนถ้าเป็นเส้นทางของชัยฏอนพี่น้อง ไม่มีสิทธิ์และไม่มีทาง ฉะนั้นสำคัญมากๆที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าชิริกคืออะไรและบางครั้งชิริกมันมาในบทเพลง เราฟังนะครับในบทเพลงหลายๆบทเพลงที่พูดถึงการกำหนดของฟ้า ให้กว่าความรักของชายคนนี้และผู้หญิงคนนี้ พรหมลิขิต พรหมเนี่ยที่เป็นพระเจ้าของฮินดูเนี่ยไปลิขิตสิ่งนี้สิ่งนี้ หรือว่าการสูญเสียบางครั้งเพลงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเราอกหัก เราระทมทุกข์กับความอกหักกับความสิ้นหวัง หรือว่าบางครั้งเพลงก็ทำให้เราเลยเถิดในเรื่องของความสุขมากเกินไปทั้งหมดเป็นการปฏิเสธกอดอกอดัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นพี่น้อง มันเป็นเส้นทางหนึ่งของการทำชิริก พี่น้องจะปล่อยให้สิ่งดังกล่าวนี้มันวนเวียนอยู่ในใจของเราไปอีกนานเท่าไหร่จนวันสุดท้ายเลยอ่ะ ถ้าเราไม่มีสิทธิ์ได้ตอบตัวทัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุบะนีอาดัมยุบอะซุอะลามามาต ลูกหลานของอาดัม จะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาในสภาพที่เขาตาย ถ้าหากว่าเราตายในสภาพที่เป็นชิริก ถ้าหากว่าเราตายในสภาพที่ฟังเพลงแล้วเป็นชิริกอยู่ ถ้าหากว่าเราตายในสภาพที่ให้ความสำคัญกับดุนยามากกว่าการละหมาดของอัลลอฮ์ ถ้าเราตายในสภาพที่เราปฏิเสธต่ออัลลอฮ์เราเกิดมาในสภาพที่เป็นชิริกแบบนั้น